ทำวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่คือการถีบกระดานเก็บหอยนะคะ ที่นี่ก็เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะคะ พื้นที่อนุรักษ์หอยแครงหอยเสียบ ธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็คือเป็นวิถีชีวิตชาวประมงเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าใช้การทรงตัวบนกระดานเก็บหอยเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ที่ ถ่ายไปบนเลนไปเรื่อยๆนะเก็บหอยเสียบมั่งหอยแครงมั่งไป ตามบนพื้นผิวเนี่ย
หอยเสียบนี่ถ้าเขาไปตากแห้งก็มันก็ตกแล้วโลละ1,000 ฟานะหอยแข็งนี่มันเขาต้องไปคัดไซส์อีกทีนึงถึงจะตีเป็นราคา80 90 100 120 130มันไล่ไซส์คือตอนนี้เขา เก็บรวมไปก่อน
ก็อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องที่อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงที่เนี่ยลงมาเก็บหอยด้วยมือตัวเองเลยนะคะ ที่เนี่ยที่พื้นที่หมู่ที่2บางขุนไทรนะได้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ก็สามารถติดต่อ เข้ามาได้นะ